เดี๋ยวโดนตีนหนู เดี๋ยวโดนตีน
หนูทำอะไรเนี่ย
เสียหญ้า
ระวังเท้าด้วยนะ
ปล่อยไปให้พ่อแม่บอกข้าวให้กิน แต่มันรู้จะทำ
เอาไง
เออ นั่นละ เดี๋ยวโดนตีน ระวัง เดินมาก็มีข้างไหนเขาเกี้ยวแกงกันนะ
ต่อไปหญ้าอีกไหม
หมดยัง
ยังไม่หมดเลย เอาเสียไปนั่น นั่นโดนนั่น นั่นแล้ว
เอาสู้มือไม่ได้ลูก
นี่
สู้มือไม่ได้ คุณย่าเอาอะไรข้างหลังนะ
ข้างหลัง
คุณย่าปีนแล้ว คุณย่าปีนแล้วนะ คุณย่าไปเอาบวบแล้วนั่น โอ้ นี่อะไรเนี่ย บานาน่าเหรอ
นี่คือพริก
ไหน
นี่พริก
ลองชิมดูไหม หวานหรือเปล่า
เอาชิมดู
หวาน
ชิมดูอร่อยไหม
ชิมดูสิ หวานหวานไหม วู้วู้วู้ ระวังเท้านะ จะเสร็จไหมล่ะวันนี้นะ เอา โคโคนัทไหม
Yes.
ไป
ไป
ไปขอเลย ไป
โอเค เสร็จแล้ว
เออ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ต้นมะพร้าวแล้ว นี่ต้นมะพร้าว น้องต๊อบจะเอาลูกไหนครับ ชี้ เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้
เดี๋ยวหนูชี้
นี่ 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 ไม้เทียมพอตัวนี้ ไม้อันนั้น มันจะไปไกลแล้วมันจะทางดูหน้าผาก มันจะหล่นใส่หน้าผาก
อ๋อ เอาอันนี้นะ
แซงนี่ แซงนี่ เออ นี่ล่ะ มันจังพอดีกิน
เอาตัวนี้นะ โอเค โอเค หลบออกมาทีเนี้ย เรียบร้อย ได้มาแล้วสี่ลูก
นี่ โอ้ หน่วยใหญ่อยู่เลย
น้ำมะพร้าว
น้ำนี่เต็มแก้วหนึ่ง เอ้า
โอ้ หวานไหม
หวานมากเลย
หวานไหมโอเคไหม ลองสิ ยังไม่หมดเลยคุณย่า
กินให้หมด
ยังไง หวานดีนะ ขอชิมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่น้ำมะพร้าวเนี่ยอาย
น้ำวิเศษ
หวงอีกละ
มีน้
ให้ชิมก็ได้
โอเค thank you บอกว่าอยู่สายตาดิ
ำแก้วมาใส่
อร่อยกินดีมาก
Yummy, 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 yummy meal time.
นี่ของพ่อ
Yummy, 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 yummy meal time.
มะพร้าว มะพร้าวจากต้น
Yummy,
สดมาก
meal time. Yummy, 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 yummy.
หวานชื่นใจ
Hamburger,
จะกินข้าวเช้าไหมเนี่ย
and fries.
ไม่กินแล้วเหรอ
Cheese, junk food.
อืมอืมอืม
We do.